ก็สวัสดีกันนะครับวันนี้กับเกม นี้เหมือนเดิมเช่นเคย ก็ในวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมตีข้ามเซิร์ฟนะ โดยรางวัลน่ะที่มันจะให้คือพวกชิ้นส่วนมีให้เลือก ตั้งแต่ชิ้นส่วนของไอตัวนี้ เยเกอร์กับ หีบสมบัติอุปกรณ์น่ะ อัตรากันได้คือ ถือว่าน้อยนะ แต่มันให้มา100ชิ้นอะให้พวกตีอันดับ1ได้100ชิ้น ส่วนผมแค่1ใน100เอง คือผมโดนตีตอนช่วงประมาณผมทำงานนะ โดนตีไป2รอบมั่ง รอบแรกคือ <laughs> โอ้โห ค่าพลังผมลบไป 10M อ่ะ 11M แล้วก็รอบ2นี้ ผมกันชนะ ไปไหนแล้วไม่รู้ไอ้ตัวนี้ เคยจะมาตีผมสรุปตายเอง ทหารผมแค่นี้เอง แค่พวกสีม่วง ที่ผมชนะคือผมมีตัวฮีโร่ดีนะ ก็อุปกรณ์อะไรพวกนี้ด้วย ของมันแค่ใช้พวกนี้เอง เซนโกะ ไม่ใช่ตัวเซนโกะมาตีส่วนอุปกรณ์มันไม่ค่อยดี ถ้าอุปกรณ์ดีคือผมน่าจะตายแหละ น่าจะลบกว่านี้ เยอะกว่านี้ ส่วนทหารที่เสียชีวิตจากการโดนตีเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกนะมันไม่หายนะ ถ้าเป็นเกมอื่นนี่คือตายแล้วคือตายเลยอะ่ะ อย่างเกมที่ผมเคยเล่นเมื่อก่อนนี่จะเป็นในพวก Lord Mobile อะไรพวกเนี้ย เกมที่มันเวอร์หน่อย มีกฎ ไม่มีกฎเหมือนช่วงเกม ใหม่ๆเดี๋ยวนี้ อย่างช่วงบุกเบิกเนี่ย คือตีบ้านได้เลยอะ <laughs> ใครเวลสูงคือไล่ตีบ้านเล็กๆอะ นี่ตอนนี้ผมสามารถเกณฑ์ทหารที่เสียชีวิตกลับมาได้คือ 1,700 ในการเกณฑ์คือเลือกด่วนไปเลย เราไม่มีอะไรแบบนี้หรอกใช้เพชร ผมไม่ใช้หรอกนะ ผมจะใช้ตามฟรีๆเลย นี่ 500 ผมก็เกณฑ์กลับมา ส่วนไอ้ ที่พยาบาลผมก็เยอะอยู่นะ คือผมดองไว้แล้วเนี่ย นี่ ปกติ 3 ชั่วโมงแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ แต่คนออนน้อย คือโดน <laughs> ไอ้บ้านในบ้านนี้ไล่ตีอ่ะ 300M อ่ะ ไล่ตีไล่ตีเอาอ่ะ โคตรเวอร์เลย แต่ตอนนี้บ้านผมก็เพิ่งอัพเป็นไอ้นี่เอง1ดาวทอง ไม่ไหวไม่ไหว มาตีตอนหลังเลิกงาน ผมไม่ให้แจ้งเตือนเกมนี้ได้แหละ เวลาเขาตีคือผมไม่รู้อะไรสักอย่าง รู้อีกทีคือเข้าเกมมาปุ๊บ บ้านใหม่ คอกม้า ก็มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าไอ้ทำไมอัพบ้านทหารใหม่แล้วส่งออกไปรบได้จำนวนน้อยลง ผมว่านะ น่าจะหมายถึงอันนี้เปล่า เวลาอัพทหารบ้านเสร็จปุ๊บมันจะเป็นขั้นต่อมาแล้วก็คือเราต้องสร้างทหารใหม่ขึ้นมาเอง อีกรอบหนึ่ง มันไม่ได้อัพ เลเวลทหารขึ้นมานะ ส่วนค่าพลังน้อยลงนี่ผมว่าไม่น่าใช่นะ ค่าพลังก็น่าจะเยอะขึ้นนะ ส่วนการ กองทหารเล็กลงเรื่อยๆก็ผมว่าไม่น่าเกี่ยว ตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่ค่อยเจอนะ อย่างอันนี้คือ นี่ ผมว่าทหารมันไม่เล็กลง มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ค่าพลังอะ ส่วนกองทหารที่เราปล่อยไปก็น่าจะเพิ่มขึ้นแหละ ที่กองทหารเพิ่มขึ้นก็ไอ้พวกตามพวกนี้เลย พวกเราอัปเกรดไอ้พวกเนี้ย จะทำให้เราส่งทหารได้ประมาณ เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ทีละ 5,000 บ้าง 10,000 บ้าง อัพขั้นได้เรื่อยๆ ส่วน ไอหินเนี่ยคือจำเป็นมากเลยนะ เวลาเราขึ้นอัพดาวทองคือ บ้านแต่ละหลังคือต้องอัพเป็นทีละขั้นทีละขั้นนะ อย่างอันนี้คือ เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวผมเล่นก่อน นี่ ไม่อัพแต่ละขั้นแต่ละขั้นเอา 5 ขั้น คือจะเพิ่มดาว ให้เรา ส่วนที่เป็นบ้าน ในนี้คือมันตันหมดแล้วนะ ไอ้พวกเหมืองอะไรของเราในบ้านอะในเมืองของเรา ที่มันให้อัพแค่มีแค่พวกข้างนอกเอง กำแพงที่2เนี่ย คือเราต้องอัพหมดเลย ไล่อัพทีละอันทีละอันทีละอัน คร่าวๆก็ประมาณนี้นะกิจกรรมนี้เนี่ย ใครที่ค่าพลังเยอะคือ เล่นให้สนุกนะ ส่วนปลาวาฬของพวกผมคือออฟไลน์ไปหมดละ ดูให้พวกปลาวาฬ top เซิร์ฟผมแค่กี่ร้อยเอง 200 ล้านเอง น่าจะโดนไล่ตีไปเยอะเลยแหละ ปกติกิลผมเดี๋ยวนี้เป็นไอ้นี่นะ เป็น top 2 เขาแยกไปสร้างกิลใหม่ นี่พวกเนี้ย W14 เนี่ย ปกติเป็น กิล TWW นะ กิลคนจีนเขา top เซิร์ฟ แยกกันไปสร้างกิลก็แตก กิลแตก <laughs> top เซิร์ฟเดี๋ยวนี้จะเป็นอันนี้แหละ KOR แหละไอ้พวกกิลเกาหลี ส่วนกิลไทยนี่ยังติด top อยู่ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ นี่ไงยังติด top อยู่ <coughs> top 12 มี2กิลนะ กิลไทยในเซิร์ฟ 14 เนี่ย ก็จะมีกิล ไปไหนกันแล้วเนี่ย หายกันแล้วเหรอ ที่ผมจำได้มี2กิลนะ ประมาณ2กิลแหละ อีกกิลน่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วมั้ง แต่คนไทย มีแต่คนไทยอ่ะ ส่วนในเกมในกิลนี้คนไทยแทบ ในกิลนี้คนไทยแทบไม่มีเลยนะ มีแค่ 2-3 คนเองที่ผมเห็น ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะครับบ๊ายบายเราเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นอะไรก็รอติดตามได้เลยนะ ก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย